สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มิมี่จะมาเพ้นเสื้อลาย Chanel แบบนี้ให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรค่ะ โลโก้ Chanel เทป สีอะคริลิกนะคะ พู่กัน คัตเตอร์ แล้วก็เสื้อค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเพ้นเสื้อกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มิมี่ก็จะนำคัตเตอร์นะคะ มากรีดที่โลโก้ก่อนค่ะนี่ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกมาได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำกล่องอะไรก็ได้ค่ะ ยัดไปที่เสื้อนะคะ เพื่อจะได้เวลาเราเพ้นท์มันจะได้ไม่ต้องเยิ้มไปถึงข้างหลังนะคะ จากนั้นเราก็นำโลโก้นะคะ มาติดแบบนี้ค่ะ นี่ ไว้ตรงกลางเสื้อเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำสีมาบีบใส่ภาชนะแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เริ่มเพ้นท์กันเลยค่ะ นี่ ทาไปเลยนะคะ พอเราทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแกะพิมพ์ออกนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นมิมี่ก็จะมาตกแต่งเล็กน้อยนะคะ จะใช้วิธีการขีดๆแบบนี้ค่ะ ให้เหมือนกับหยดน้ำนะคะ นี่ เราจะมาทำโครงก่อน จากนั้นเราก็จะมาเก็บรายละเอียดแบบนี้ค่ะ นี่ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองนำไปทำกันดูได้นะคะ คลิปนี้มิมี่ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ